นายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นควาย ฝันเห็นควายแปลว่าอะไร ฝันเห็นควายเนี่ยให้ระวังตอนนี้มีคนคิดร้ายท่าน ฝันเห็นควายเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับ ผีหลอกไสยศาสตร์ มนต์ดำ ฝันเห็นควายเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำ ตอนนี้มีคนเนี่ยคิดไม่ดีกับคุณ แต่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าในอาชีพ เนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำเวทมนต์ แต่ในงานที่ท่านทำเนี่ยท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ชาย รูปร่างใหญ่ เป็นผู้ชายรูปร่างใหญ่มีกล้าม โอ้นี่ชัดเลยเกี่ยวกับเนี่ย ไสยศาสตร์เนี่ยคาถาอาคมไสยศาสตร์ผี ปีศาจคาถา ฝันเห็นควายเนี่ยมีสิทธิ์ถูกคุณไสยมนต์ดำค่ะ แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนะ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงาน ท่านจะทำงานเก็บเงินได้เยอะ คนที่จะเข้ามาช่วยคุณเนี่ยจะเป็นคนอายุน้อยกว่า ท่านจะได้ข่าวดี คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากทางไกล เลขนำโชค 8282 ฝันเห็นควายเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำค่ะ มีสิทธิ์ถูกของ ให้ระวังเกี่ยวกับถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกคุณไสยมนต์ดำ ถูกทำเสน่ห์ ถูกเพศตรงข้ามลวนลาม ถูกเพศตรงข้ามข่มขืน ถูกเพศตรงข้ามลวนลาม ถูกทำเสน่ห์ ถูกทำของ ต้องระวังให้มากค่ะ เลขนำโชค 8228 8228